สวัสดีครับ <coughs> ผมบัณฑิตนะครับ ช่องที่ดินเงินสดผ่อนราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้หนองตะขบอีกหนึ่งแปลงนะครับ หนองตะขบอีกหนึ่งแปลง เอ่อ อยู่ตำบล หนองยะไซอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หนองตะขบนะครับ บ้านหนองตะขบอีกหนึ่งแปลงครับ อันนี้เหลืออีกประมาณ สามสี่ ล็อกนะครับอ่าฮะก็จะเป็นล็อก หนึ่ง หนึ่งงานกับสองงานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู แบบไปไวนะครับ ตรงนี้อ่า ตรงนี้เป็นจะเป็นแปลงธงตรงนี้นะครับ จะเป็นแปลง เอ สาม กับ เอ สี่ นะครับ พื้นที่หนึ่งงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนเข้ามานะครับอ่าฮะถนนเข้ามานะครับ เป็นพื้นที่ ตรงนี้นะครับหนึ่งงาน ของ เอ สาม กับ เอ สี่ นะครับ อยู่ด้านหน้าเลยครับ เข้ามา เรียกว่า ดีเลยล่ะครับอ่า บรรยากาศดี อย่างดีหมด นะฮะ ตอนนี้อากาศรวมๆนะฮะถ้าหันหน้าออกนะครับ จาก เอ สาม เอ สี่ นะครับ ถ้าหันหน้าออกมาก็จะเป็นทิวลักษณะ วิวประมาณนี้ครับ วิวประมาณนี้ ครับผม อ่าเข้าไปอีกนิดอ่าตรงนี้ก็จะเป็น เอ สี่ ตรงนี้ เอ สี่ นะครับ
Planes in the night sky with you.
แล้วจากนั้นก็จะเป็น B
Getting high
บีหนึ่ง ที่เป็นสองร้อยตารางวานะครับ บี หนึ่ง สองร้อยตารางวา
getting through all the bad times.
นะฮะ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สองร้อยตารางวา นี่ครับ
Wasn't missing a thing, now I do.
แล้ว บี หก บี เจ็ด บี หก บี เจ็ด นะครับ ก็จะอยู่นู่นเลยครับ บริเวณนี้นี่นะครับ คือ แถวนี้นะครับจะมีมีถนนมีถนนวิ่งเข้าได้รอบเลย นะครับ รอบที่ดินเลยนะครับ มีถนนอยู่ นะครับ อ่า
And get you.
นะครับ
I can't forget you.
ดูนะครับ คือเข้าเข้าถนนดำมานิดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวทั่วไปด้านหน้าแปลง นะครับ อ่า ครับ
Wish that you were mine.
ก็ประมาณนี้นะครับ แปลงนี้อาจจะไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องไปอีกแปลงหนึ่งครับ สวัสดีครับ